เด็กน้อยหมาจรท่อน้ำสามตัวนี้นะคะ กินข้าวไม่เคยทันเขาเลยนะคะ เข้าไปกินกับเขาทีไรก็โดนเขางับเอาทุกทีเลยนะคะ ก็เลยต้องแยกให้กินทีหลังทุกรอบไปนะคะ นี่นะคะ น้องเป็นหมาจรสามตัวนี้ เข้ากลุ่มแล้วไปกินข้าวกับเขาก็จะโดนงับทุกรอบ ก็เลยให้กินแยกต่างหากนะคะ ให้กินทีหลัง เก็บไว้ให้กินทีหลังนะคะ ตัวอื่นๆที่กินแล้วก็ย้ายไปนู่นแล้วนะคะ ไปเดินอยู่ริมนู้นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นั่นนะคะ เดินไปแล้วนะคะ ไปหาที่หลบฝนหลบแดดแล้วนะคะ นั่นนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ แรกๆก็กินอยู่หลายตัวนะคะ แต่น้องสามตัวนี้กินไม่เคยทันเลยนะคะ กินไม่เคยทันเขานะคะ เข้าไปกินกับเขา เขาก็จะงับเอาทุกรอบ ก็เลยแยกให้นะคะ แยกออก ให้กินทีหลังนะคะ เก็บไว้ให้กินทีหลังสามตัวนี้นะคะ เก็บไว้ให้กินทีหลัง แล้วให้น้องหมาจรเด็กตรงนี้แล้วก็จะไปที่อีกท่อหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปหาแม่แดงหมาจร ตอนนี้ก็แม่แดงหมาจรก็ย้ายมาอยู่โพรงดินริมคะนาที่เก่าก่อน ก่อนที่ฝนตกน้ำท่วมนะคะ แม่แดงย้ายลูกหนีความร้อนเข้าไปอยู่ในโพรงดินริมคะนานะคะ เด็กๆกินแล้วเด็กๆก็จะเริ่มเดินไปนะคะ ท่อน้ำที่เด็กๆอาศัยอยู่นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นท่อน้ำตรงนี้นะคะ นี่นะคะ น้ำก็จะมาให้เป็นกิจวัตรประจำวันในทุกๆวัน น้ำก็จะเอาข้าวมาให้เด็กๆนะคะ พอเด็กๆกินแล้วเด็กๆก็เริ่มไปหาที่หลบฝนหลบแดดนะคะ อากาศค่อนข้างร้อนเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นท้องนานะคะ ที่เด็กๆอาศัยอยู่ตรงท่อระบายน้ำนะคะ ใครๆก็จะเรียกเด็กกลุ่มนี้ว่าท่อระบายน้ำคอนเวิร์ตนะคะ นี่นะคะ ก็จะเรียกเด็กๆกลุ่มนี้ว่าเด็กๆท่อระบายน้ำคอนเวิร์ตนะคะ เด็กสองตัวนี้ก็ยังกินข้าวอยู่นะคะ ค่อยๆกินหลัง หลังจากที่ตอนแรกมีสามตัวนะคะ ตัวหนึ่งอิ่มแล้ว ตัวหนึ่งก็ไปแล้วนะคะ เด็กอาศัยอยู่ตามนี้นะคะ นี่นะคะ น้องตัวสีขาวจะเห่าเก่งมากเลยนะคะ ขยับเขยื้อนไม่ได้ แล้วก็เข้าใกล้แล้วก็จับไม่ได้ด้วยนะคะ น้องหมากลุ่มนี้ไม่มีตัวไหนที่จับได้สักตัวลูบหัวก็ไม่ได้นะคะ เวลาเราให้เขากินหรือเราจะถ่ายภาพ เราจะต้องนิ่งๆนะคะ ขยับไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือบริเวณที่เด็กๆอาศัยอยู่นะคะ นู่นนะคะ กินแล้วเด็กๆก็จะไปรวมกลุ่มอยู่ที่ต้นไม้ ที่น้ำเอามาให้ตอนนี้ก็เพราะว่าน้อง น้องมาอยู่บนนี้นะคะ ก็เลยเอามาให้แล้วก็มีรถจอดอยู่นะคะ น้องๆกินข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงไปนอนอยู่ที่ต้นยูคานั่นนะคะ เห็นไกลๆนั่นเลยนะคะ น้องอยู่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวน้ำจะขยายให้ดูนะคะ นี่นะคะ น้องอยู่ตรงนั้นกันนะคะ น้องกินข้าวแล้วน้องก็ไปนะคะ นั่นนะคะ เด็กๆเป็นหมาจรทั้งหมดเลยนะคะ จะอยู่บริเวณนี้สิบกว่าตัวนะคะ แต่ช่วงนี้เขาเกี่ยวข้าวนาปัง เด็กๆอาจจะไปกวนที่เขาตากข้าวหรืออะไรเนี่ยค่ะ ก็เลย มาอยู่ไม่ครบนะคะ อยู่ไม่ครบ เด็กๆอยู่ไม่ครบ อันนี้ก็คือบรรยากาศท้องนาที่เด็กๆหมาจรท่อระบายน้ำอาศัยอยู่นะคะ ก็จะเป็นท้องนาทั้งหมดนะคะ ไม่มีบ้านคนอยู่นะคะ บริเวณที่เด็กๆอยู่นะคะ ก็จะเป็นภาพกำจำเก่าๆนะคะ ก็จะเป็นภาพทรงจำเก่าๆ ที่เด็กอาศัยอยู่ตรงนี้ ส่วนใหญ่หมาที่เหลือจะเป็นหมาตัวเมียนะคะ เด็กน้อยนี้ก็เข้าใกล้ไม่ได้ จับก็ไม่ได้ แม้กระทั่งลูบหัวก็ไม่ได้ น้าพยายามหลายครั้งในการที่จะจับต้องตัวเด็กนะคะ แต่ก็จับไม่ได้ นี่ก็ร้อนนะคะ กลับมากินใหม่ อีกตัวหลังจากไปแช่น้ำขี้โคลนมานะคะ เด็กก็อาศัยแช่น้ำบ้างเล่นโคลนบ้างนั่นนะเดินไปนู่นตัวหนึ่งแล้วนะคะ ตัวสีแดงก็เดินไปริมถนนนั่นแล้วนะคะ เด็กก็จะอาศัยอยู่ตามนี้นะคะ พอฝนตก ถ้าฝนตกไม่หนักเด็กก็จะไปอาศัยอยู่ในท่อระบายน้ำนะคะ นี่นะคะ ทางถนนเส้นทางนี้นะคะ ก็จะไปจังหวัดชัยภูมิได้นะคะ เส้นทางนี้จะไปสู่จังหวัดชัยภูมิได้จริง เส้นทางนี้จะไปสู่ตำบลคอนสวรรค์ อำเภอคอนสวรรค์นะคะ ที่น้ำอยู่คือตำบลโนนทอง อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่นนะคะ เป็นเขตติดต่อกับจังหวัดชัยภูมินะคะ เส้นทางนั้นก็จะเป็นเส้นทางไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ บริเวณนี้นะคะ ถ้าฝนตกน้ำท่วม ก็จะท่วมมาถึงขอบต้นเสาปูนที่เห็นเป็นกัน เป็นแถบสองสีนะคะ คือต้นต้นเสาไฟนั้นนะคะ จะเป็นแถบสองสีนะคะ เส้นทางนี้ก็จะเป็นถนนสัญจรไปมานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ถนนสัญจรไปมาแบบนั้นนะคะ นี่นะคะ ก็ไปอย่างนี้นะคะ เส้นทางนี้ไปสู่จังหวัดชัยภูมิได้นะคะ จะเห็นต้นเสาจะมีสองสีนั่นไหมคะ นั่นนะคะ เวลาน้ำท่วมก็จะท่วมถึงต้นเสานั้นเลยนะคะ เวลาน้ำท่วมขึ้นมา พ่อพ่อแม่แม่สังเกตต้นเสาปูนนี่นะคะ เสาไฟฟ้าไม่ใช่เสา สังเกตเสาไฟฟ้านี่นะคะ เราจะขยายให้ดูนะคะ นี่นะคะ เสาไฟฟ้านี่จะเป็นสองสีนะคะ สังเกตดีๆนะคะ เสาไฟฟ้านี่จะเป็นสองสี จะเป็นทุกต้นนะคะ เพราะว่าเวลาน้ำท่วม น้ำก็จะท่วมมาถึงบริเวณต้นเสาปูน เสาไฟฟ้านี่เลยนะคะ ที่เห็นนี่ก็จะเป็นทุกเสานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เวลา ฝนตกน้ำท่วมบริเวณนี้เด็กๆก็จะมาอยู่ขอบถนน น้ำก็จะใช้วิธีการขับรถสามล้อหรือซาเล้งเอาข้าวใส่กระมังมาให้เด็กๆนะคะ เวลาน้ำท่วมก็จะไม่ได้มีแค่เด็กหมาจรท่อระบายน้ำอย่างเดียวนะ ก็จะมีหมาที่มีเจ้าของที่มาจากในหมู่บ้านนั้นที่ฝนตกแล้วน้ำท่วม ก็อาศัยอยู่ในหมู่บ้านไม่ได้ ก็จะมากับเจ้าของแล้วก็จะมาอยู่บริเวณนี้นะคะ ถึงเวลา ฝนตกน้ำท่วม นาตรงนี้น้ำจะท่วมหมดเลยนะคะ บริเวณนาข้าวแถวนี้จะท่วมหมด เพราะว่าที่น้ำบอกตั้งแต่แรกคือเวลาฝนตกน้ำท่วม เสาไฟนี้จะเห็นเป็นสองสีนั่นนะคะ นั่นแหละค่ะ ท่วมถึงตรงนั้นเลยนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ